ายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอน พบพ้อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
อืม
ในยามเช้าๆบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้ำสิท่วมนาแหละพี่น้องเอ้ย ต้มกบจ้ำแจ่วพี่น้อง ใส่มะขามน้อยใส่ผักขะแยงอ่อน ปะทะปิ้งใส่ตันหมูขั้วจีหล่อ มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย
นั่งนะโอ้ยยืนเห็ดเกเดอยู่
ว้าย
โอ้
ก่อนนกเลย
มาเด้ออีแม่ บักมามันคือบ่มาเนาะ ยกมาให้หน่อยเฮ้ย มาเด้อพี่น้อง เลยโทรหายีเอิญเอาบักคำมา อืม ว่าแล้วว่ามันบ่สม
แล้วเลยอ่ะ
แล้วมันก็สม โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใส่นะครับ
มาห้างแล้วไผโขกบ่ได้ไผโขกกับเป็ดออก แบ่งห้างแต่โขกไว้ให้มันไข่
เลยอี
ใส่ไม่ดัง
เคยผูกบอกแค่กินสิตาย
เป็นเนียงบ่ลง
นั่นแหละเขาแหละเขาให้เราขากิน
โอ้จ่อยก็จ่อย ไปจับเบิ่งละ
อ้าวแค่ แค่กว่ามันสิตายซื่อๆแล้ววะหนามันเละให้กูไปจัง
อืม จะกินยัง
ลืมบอก ลืมบอกพระเจ้ามัน
จะกินยังมัน จ่อยก็จ่อย
หนาเละๆซะ ให้กูไก่ติดพยาธิ
อืมบ่เป็นตากินมันนะ
เอาเลย ใส่ตอนหนึ่งโพด ก็ตึกสะดุ้งเท่านั้นบ่พายประทานมันนะบอก
เดี๋ยวจะพูด
บ่ไล่ไทย ลง
ปัจจุบันกูเห็นมี
โอ้ยเขาลงใต้เบิด เอ้ยแหละบ่ไปแต่เมื่อคืนนี่ผมบอก
เหนือ เห็นเราอย่างก็
มันทำมาละเลยเลย
อืม
แต่กบ
ลองดูสิ น้ำมันได้
น้ำลายแล้วอย่างจะงาม ยังกินบอกกบนี่ นะ
ก่อนกับปากมันด้วย
ไม่ใช่หล่อเล่นนะเป็น ยังเอา
นอน
ยังเอา ขึ้นมาขึ้นมา ลงไปขี่ใส่กระตากูนั่นแหละ
อืม
ไปล้างมาปิ้งป่น
กลางอ่ะ
เฮ็ด
ทั้งหลุมนี่จะเฮ็ดตาบนะ
อืมเอาไปปิ้งป่น นั่นนี่เลยค่ะ
ไม่ใช่ นี่ดิ
เอาไปนำ
ลงมาใส่บันไดเนี่ย
บอกก็ดีว่าเอาไปนำ
มันว่าเอาว่าใส่ไปนำ
พรยังบ่มานแล้วพวมจ้ะ
มันเกี่ยวมันก็
ให้เข็มได้อยู่
สี่หาดอกแล้ว
มันจะออกเมื่อจะเศร้าค่ะ
โทรเอาอ่ะ
อืม
ไปหอดป่าแล้วก็โทร
หอดป่าหรือหอดเทียง
ป่า ป่าขอโทษนะทำไม ไปมันลัง เลาะขึ้นได้ขางหน้าแต่รู้เรื่องจักก็ตั้งได้เลย
เขาก็ไปเดินหน้าเขาเยอะนะอัดพอละ
หมอให้เราเลาะมาตรงที่
มองมันออกลาย
หมูมีนะ มีอะไรยังไม่ได้จักดอก
หื
มีอะไรยังไม่ได้จักดอก
เขาไปเยื่องหมด อีเงินไปขุดจิหล่อซื่อๆมันยังได้